วันนี้เราจะมาเริ่มต้นข่าวสารใน World Wide Life ของเราด้วยท่าทีของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์อีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์มีเรื่องให้มาเซอร์ไพรส์ เราทุกวันเลย ล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่งลงนามในคำสั่งพิเศษฝ่ายบริหารด้วยอำนาจของประธานาธิบดีไปอีกสองฉบับครับ คือนับคร่าวๆเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์มาดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐสามสัปดาห์เนี่ยลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารไปแล้วห้าสิบสี่ฉบับ โดยเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่งลงนามในคำสั่งพิเศษฝ่ายบริหารสองฉบับล่าสุดไป ฉบับหนึ่งเนี่ยเป็นคำสั่งคว่ำบาตรศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC และอีกฉบับเป็นคำสั่งต่อต้านอคติต่อชาวคริสเตียน ประเด็นที่เราจะชวนคุยวันนี้ขออนุญาตเจาะไปที่คำสั่งฉบับแรกที่มีการลงนามนะครับ ก็คือคำสั่งคว่ำบาตรศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC เนี่ยความน่าสนใจก็คือประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามคำสั่งนี้ในระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนสหรัฐนะครับ ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยคนเนี้ย เขามีหมายจับ ศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับในข้อหาก่อก่ออาชญากรรมสงครามในฉนวนกาซาเป็นหมายจับที่ติดตัวเขาอยู่ แต่ในขณะเดียวกันนายกเบนจามินเนทันยาฮูคนเดียวกันเนี้ย ก็เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีทรัมป์ถึงขนาดที่บอกเลยว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยคือเพื่อนที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยมีมาในทำเนียบขาว ความเคลื่อนไหวนี้ก็เลยถูกมองว่าผู้นำสหรัฐต้องการแสดงการสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ครับต้องอธิบายก่อนนะครับว่าหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศจะมีผลเฉพาะในประเทศที่ลงนามในสัตยาบันสนธิสัญญากรุงโรม ซึ่งสหรัฐไม่ได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญาฉบับนี้นะครับ จึงถือว่าไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำนาจศาล ต่อให้มีหมายจับเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่สหรัฐจะต้องส่งตัวผู้ถูกกล่าวหาไปให้ศาลอาญาระหว่างประเทศด้วย แต่ในขณะที่นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเดินทางเยือนสหรัฐก็มีหลายฝ่ายออกมาเรียกร้องแหละครับบอกว่าสหรัฐก็ให้ความร่วมมือกับศาลอาญาระหว่างประเทศสิส่งตัวนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายไปเลย ซึ่งก็แน่นอนว่าประธานาธิบดีทรัมป์ไม่มีทางที่จะทำแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าให้พูดกันจริงๆ คือไม่ใช่แค่ประธานาธิบดีทรัมป์แต่ว่าสหรัฐเองในภาพรวมเองก็มีจุดยืนไม่เห็นด้วยกับหมายจับผู้นำอิสราเอลของศาลอาญาระหว่างประเทศมาตั้งแต่สมัยอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนแล้วล่ะครับ โจไบเดนเนี่ยก็ออกมาคัดค้านแล้วก็ประณามการออกหมายจับผู้นำอิสราเอลตั้งแต่มีการประกาศออกหมายจับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วด้วย จนมาถึงสัปดาห์สุดท้ายในการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยขณะสัปดาห์สุดท้ายเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยประธานาธิบดีไบเดนก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ศาลอาญาระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับโดยบอกว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าขุ่นเคืองและก็ไม่มีความเท่าเทียมกันเลย ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสคือแบบนี้ครับนักวิจารณ์ในสหรัฐมองว่าคำสั่งของศาลอาญาระหว่างประเทศ ที่ให้ออกหมายจับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมีการออกหมายจับอดีตรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลโยอาฟกาแลนด้วยแต่ในขณะเดียวกันศาลอาญาระหว่างประเทศก็ออกหมายจับฝั่งฮามาสโดยออกหมายจับนายมูฮัมหมัดเดฟ หัวหน้าฝ่ายทหารของฮามาสเป็นการแสดงให้เห็นว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ย ให้ค่ากลุ่มก่อการร้ายเทียบเท่ากับอิสราเอลคือฝั่งอเมริกาเขาก็มองแบบนี้แหละครับบอกว่าโหออกหมายจับพร้อมกันก็ให้ค่าอิสราเอลกับฮามาสเท่ากันใช่ไหมแล้วในมุมของอเมริกาอเมริกามองว่า ฮามาสเนี่ยก็เป็นกลุ่มก่อการร้ายแต่ว่าออกหมายจับอย่างเงี้ยก็เอาค่าของอิสราเอลมาเทียบเท่ากับฮามาสหรือเปล่า โดยประธานาธิบดีทรัมป์พอขึ้นสู่ตำแหน่งขึ้นมาแน่นอนว่าไม่เห็นด้วยอยู่แล้วและความเป็นพันธมิตรกับนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูทำให้เขานอกจากจะแสดงคัดค้านแสดงการเพิกเฉยไม่สนใจเสียงเรียกร้องจากนานาชาติที่ขอให้สหรัฐอเมริกาให้ความร่วมมือกับศาลอาญาระหว่างประเทศแล้วเขายังเลือกที่จะตอบโต้ให้มันหนักขึ้นครับเป็นการตอบโต้ไปยังศาลอาญาระหว่างประเทศด้วยการเซ็นคำสั่งคว่ำบาตรไปเลยประธานาธิบดีทรัมป์ให้เหตุผลที่ออกคำสั่งคว่ำบาตรว่าศาลอาญาระหว่างประเทศดำเนินการโดยไร้ความชอบธรรมทางกฎหมายและไม่มีมูลในการมุ่งเป้าต่อสหรัฐและอิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของเราอีกทั้งยังใช้อำนาจในทางมิชอบออกหมายจับที่ไร้มูลความจริงต่อนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูและนายโยอาฟกาแลนพร้อมย้ำว่าศาลอาญาระหว่างประเทศไม่มีเขตอำนาจศาลเหนือทั้งสหรัฐหรือว่าอิสราเอลด้วยโดยคำสั่งคว่ำบาตรของประธานาธิบดีทรัมป์ครอบคลุมไปถึงข้อจำกัดทางการเงินและการระงับวีซ่าเจ้าหน้าที่ศาลอาญาระหว่างประเทศคนใกล้ชิดในครอบครัวลามไปถึงนั่นเลยนะครับแต่ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ประธานาธิบดีทรัมป์แสดงอาการต่อต้านศาลอาญาระหว่างประเทศด้วยการคว่ำบาตรนะครับเพราะว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบ ตอนที่เขาดำรงตำแหน่งในสมัยแรกเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ก็เคยออกคำสั่งคว่ำบาตรฟาตูเบนซูดาครับคนนี้เป็นอดีตอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกหลายต่อหลายคนเพื่อตอบโต้ที่อัยการเบนซูดาคนนี้เปิดการสืบสวนทหารอเมริกันในข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามในอัฟกานิสถานซึ่งในตอนนั้นประธานาธิบดีทรัมป์เรียกศาลอาญาระหว่างประเทศว่าเป็นศาลเถื่อนเลยนะครับก่อนที่คำสั่งที่ว่านี้จะถูกยกเลิกไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่อดีตประธานาธิบดีไบเดนเข้ารับตำแหน่งต่ออีกไม่นาน ส่วนคำสั่งคว่ำบาตรล่าสุดของประธานาธิบดีทรัมป์ตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมมาจากทั้งสหรัฐและก็อิสราเอลนะครับแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวมาจากเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลอาญาระหว่างประเทศออกมาแสดงความเสียใจต่อคำสั่งของผู้นำสหรัฐครับรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ระบุในแถลงการณ์บอกว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยนะเป็นศาลระดับโลกที่มีอำนาจในการดำเนินคดีข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติและอาชญากรรมสงครามการทำงานของศาลแห่งนี้จึงถือเป็นเรื่องจำเป็นในการต่อสู้กับการกระทำความผิดที่ถูกลอยนวลครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ออกมาล่าสุด ซึ่งสะท้อนให้เห็นภาพนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้น มีความใกล้ชิดเป็นพันธมิตรกับฝ่ายอิสราเอลมากขนาดไหน แต่เท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าจำกันได้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเราพูดถึงความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีทรัมป์ที่พูดถึงฉนวนกาซาที่ออกมาประกาศเลยว่าสหรัฐจะขอยึดฉนวนกาซามาฟื้นฟูด้วยตัวเองได้หรือไม่ แล้วก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ฮือฮา แล้วก็มีปฏิกิริยาโต้กลับเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าคนก็มองว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์พูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขอยึดฉนวนกาซามาให้สหรัฐฟื้นฟู หรือแม้กระทั่งการขอให้ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในฉนวนกาซาเดิมเนี่ยย้ายออกจากฉนวนกาซาโดยระบุว่าที่นั่นมันอยู่ไม่ได้แล้ว ก็ย้ายออกไปที่อื่นที่มันอยู่ได้ดีกว่าไหม ไปอยู่ที่อียิปต์ไปอยู่ที่จอร์แดนก็ได้ ในมุมหนึ่งเนี่ยคนก็วิจารณ์ว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์พูดออกมาเนี่ยมันเข้าข่ายการล้างเผ่าพันธุ์หรือเปล่า เป็นการขับไล่คนที่อยู่แถวนั้นให้ไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่า ก็เลยมีท่าทีที่เป็นแรงเสียดทานออกมา จนทำให้ดูเหมือนว่าประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะต้องค่อยๆยอมถอยจากแรงเสียดทานนั้นหรือไม่ เพราะว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ดูมีท่าทีที่จะถอยจากทิศทางของตัวเองที่พูดก่อนหน้านะครับ พอเขาได้โพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเองบอกว่าอิสราเอลจะมอบฉนวนกาซาให้กับสหรัฐหลังจากสงครามกับกลุ่มฮามาสจบลง ก่อนจะย้ำว่าไม่จำเป็นต้องส่งทหารอเมริกันเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้น ฉนวนกาซาเป็นดินแดนที่แคบและทอดยาว ไปตามชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับ เขาเสริมภายใต้แผนที่ว่านี้บอกว่าชาวปาเลสไตน์กว่า สอง ล้านคนในดินแดนที่ถูกทำลายจากสงคราม จะต้องตั้งถิ่นฐานอีกครั้งในชุมชนที่ปลอดภัยกว่า และสวยกว่าเดิมมาก โดยจะมีบ้านเรือนสมัยใหม่ในภูมิภาคนี้ แต่ว่าไม่ได้บอกนะครับว่าชาวปาเลสไตน์เหล่านั้นจะกลับไปที่กาซาหรือว่าจะต้องไปอยู่ประเทศอื่น แต่บอกว่าพวกเขาจะได้มีโอกาสที่จะมีความสุขปลอดภัยและมีอิสระอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้มีแรงเสียดทานออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้กระทั่งประเทศที่เป็นพันธมิตรของอเมริกาเอง ที่เมื่อฟังประธานาธิบดีทรัมป์พูดเมื่อวันก่อนว่าจะยึดฉนวนกาซาและจะให้ชาวปาเลสไตน์ในแถวนั้นไปอยู่ประเทศอื่นก่อนเนี่ย แม้แต่ชาติพันธมิตรของอเมริกาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับแผนเข้าครอบครองกาซาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ หลายประเทศก็ยังยืนยันที่จะยึดตามแผนเดิมในการตั้งรัฐอิสระของชาวปาเลสไตน์ที่ร่วมกับอิสราเอลอยู่ร่วมกับอิสราเอลได้ที่เรียกกันว่า two state solution ซึ่งเป็นหลักการสากลไทยก็ยึดหลักการนี้นะครับ ก็คือความคาดหวังว่าจะมีทั้งรัฐอิสราเอลและรัฐปาเลสไตน์อยู่ด้วยกันได้ในพื้นที่ต่อไป ซึ่งในการพูดถึงของประธานาธิบดีทรัมป์ล่าสุดเนี่ยเขายังบอกด้วยนะครับว่าสหรัฐจะทำงานร่วมกับทีมที่เก่งมาก ในการพัฒนาพื้นที่จากทั่วโลกจะค่อยๆเริ่มก่อสร้างอย่างระมัดระวัง ให้เกิดสิ่งที่จะกลายเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาแบบที่ยิ่งใหญ่และน่าทึ่งที่สุดในโลกนี่ โดยชาติที่ประกาศว่ายังสนับสนุน Two State Solution อย่างที่เราว่าไปเนี่ยก็มีตั้งแต่ซาอุดิอาระเบีย ออสเตรเลีย สเปน เยอรมนี ไอร์แลนด์ รัสเซีย แล้วก็จีนนะครับ หลายคนมองว่าท่าทีของประธานาธิบดีทรัมป์ที่พูดถึงฉนวนกาซาที่ออกมาล่าสุดเนี่ย มันเป็นท่าทีที่สะท้อนความเป็นตัวตนของประธานาธิบดีทรัมป์มากๆ ที่มองในฐานะที่เคยเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มาก่อน แล้วก็มองฉนวนกาซาเป็นพื้นที่ศักยภาพ ในการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเมืองใหม่ อสังหาริมทรัพย์ใหม่ ซึ่งหลายคนบอกว่าเมื่อประธานาธิบดีทรัมป์ใช้กรอบของการที่เคยเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มาจับกับเรื่องฉนวนกาซา มันทำให้ตัวของประธานาธิบดีทรัมป์หลงลืมเรื่องอื่นๆไปหรือไม่ ก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่ตามมาหลังจากข้อคิดเห็นของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยแหละครับ อ่ะ เรื่องอิสราเอล เรื่องตะวันออกกลาง ก็คงเรื่องก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขึ้นมาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ คนที่มีความชัดเจนต่อจุดยืนของตัวเองในสถานการณ์ในตะวันออกกลาง มีความชัดเจนในการนำพาอเมริกาอยู่เคียงข้างอิสราเอลที่ชัดกว่าอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนแน่นอน อันนี้ชัดเจนทุกคนพูดตรงกัน จุดยืนแบบนี้จะนำพาสถานการณ์ตะวันออกกลางไปสู่จุดไหน จุดไหนจะได้เปรียบ จุดไหนจะเสียเปรียบ จุดไหนจะเป็นข้อที่จะเดินหน้าสู่สันติภาพได้ จุดไหนจะเป็นข้อที่มีความกังวลว่าสันติภาพอาจจะยังไม่เกิดขึ้น ก็คงต้องดูกันต่อไปนะครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.